ครับ นี่ก็กราบสวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวอำเภอชนบท แล้วก็ชาวจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ทั่วภาคทุกจังหวัด อันนี้ก็ช่องยูทูบสมประสงค์คนโก้ครับ ก็มื้อนี้ก็ได้มาอยู่เขื่อนหนองเต่านะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้รับข่าวจากทาง อบต. นะครับ ทางป้องกันเพิ่นแจ้งมาว่าทางเขื่อนหนองเต่าเพิ่นสิเร่ง แล้วก็ปล่อยระบายน้ำ อันนี้ครับอยู่เขื่อนหนองเต่าครับ ทั้งหกบาน แล้วก็มื้อนี้ผมก็ได้มาเบิ่ง แล้วก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกันนะครับ นี่คือเขื่อนหนองเต่า นี่คือระดับน้ำอยู่ข้างล่างครับ นี่คือระดับน้ำชี นี่ข้างล่างเขื่อน ใต้เขื่อน อันนี้ก็คือบนเขื่อนครับพี่น้องนะครับ แล้วก็สอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้ความแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ เจ้าผู้มีอำนาจเพิ่นรักษา เพิ่นเปิดเพิ่นปิด ผู้ดูแลอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็คือ นี่คือประตูน้ำครับ ประตูน้ำทั้งหกบานนะครับ ระดับน้ำก็เลิกเติบลงไปหั่น นี่ประตูน้ำครับ นะครับว่าเพิ่นสิเปิดทั้งหกบาน อันนี้เพิ่นก็เปิดไว้แล้วครับ เปิดไว้ตลอดนะครับ เปิดไว้ตลอดแล้วนะครับ น้ำบนกับน้ำล่างก็เริ่มยันกันแล้วนะครับ น้ำบนนี่ก็บ่หลายนะครับ น้ำบนก็บ่หลายนะครับ นี่น้ำล่าง น้ำข้าง นี่ข้างล่างนะครับ นี่ก็ข้างบน น้ำยันกันแล้วครับ น้ำบ่หลายนะครับ ก็ทราบข่าวว่าก็ได้สอบถามกับเพิ่น น้ำข้างบนก็บ่มีแล้วนะครับ เพิ่นก็สิเปิดไว้จังซี่ไปจักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าน้ำบนมี น้ำล่างก็มี เพิ่นคือบ่ได้เอาประตูลงครับ เพิ่นเปิดไว้ตลอดทั้งหกบานแล้วนะครับ เปิดไว้ตลอดทั้งหกบาน เจ้าหน้าที่เพิ่นรายงานมาแล้วครับ เปิดไว้ตลอดทั้งหกบานนะครับ น้ำล่างส่ำใดน้ำบนก็ส่ำนั้นครับ นี่คือเขื่อนครับ นี่เขื่อนหนองเต่า อำเภอชนบท นี่ครับ นี่คือข้างบนเขื่อนครับ นี่ข้างบน ผักตบชวากะหลาย เปิดไว้แล้วครับ เปิดเขื่อนไว้แล้ว เปิดทั้งหกบานเลย คือน้ำบ่ต่างกัน ระดับเดียวกันแล้ว ล่างกับบนครับ นี่ น้ำบนก็คงสิลดลงเรื่อยละ คงสิบ่มีน้ำแล้ว นอกจากพายุลูกใหม่สิเข้ามานะครับ นอกจากพายุลูกใหม่สิเข้ามา ถ้ามันหลายอีหลีเพิ่นจั่งค่อยสิเปิด เพิ่มระยะลงไป เพิ่มขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับ นะครับ นี่คือเขื่อนหนองเต่า ถ้ามันมีน้ำมาอีกเพิ่นจั่งค่อยสิระบาย เอาประตูขึ้นอีกครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำล่างกับน้ำบนบ่ต่างกันแล้ว ก็ระดับเดียวกันนะครับ ปีนี้ก็คงสิบ่มีน้ำแล้วล่ะ ลมหนาวแล้วพายุออกแล้ว นอกจากพายุลูกใหม่สิเข้ามา ถ้าพายุลูกใหม่บ่เข้ามาก็แสดงว่าปีนี้น้ำเฮาก็ส่ำนี้นะครับ อีกไปจักระยะหนึ่งเพิ่นยังบ่ทันได้เอาประตูน้ำลงครับ ตอนนี้น้ำก็ยังทรงตัวอยู่ ทั้งบนทั้งล่างยังทรงตัวอยู่นะครับ น้ำทั้งใต้ก็ยังบ่ทันได้ลด ทั้งเทิงเขื่อนส่ำใด ทั้งล่างใต้ก็ส่ำนั้นล่ะครับ ตอนนี้น้ำก็น้อยแล้ว ทั้งชัยภูมิก็บ่มีน้ำ ตอนนี้เขาก็ลดออกมา ทั้งไฮ่ทั้งนาเขา นะครับ มันถึงฤดู ใกล้สิถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มันก็ลดออกมา น้ำมันก็เลยพอมีพอทรงตัวอยู่ พายุลูกนี้ออกไปแล้วก็คงสิน้อยครับ ฝนก็คงสิน้อยแล้ว อันนี้ครับ นี่คือประตูน้ำหกบาน เพิ่นเปิดได้เบิดแล้วล่ะครับ เปิดได้เบิดแล้ว น้ำก็มีส่ำนี้ล่ะนะครับ น้ำบ่หลายนะ ผมจะพาพี่น้องลงไปเบิ่งข้างล่างพุ้นนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ท้ายเขื่อนครับ อันนี้หลังเขื่อน ท้ายเขื่อนนะครับ เบิ่งหนึ่งพาไปเบิ่งหน้าเขื่อนแล้ว นี่ครับ น้ำก็กำลังระบายออกมานะครับ ก็มีส่ำนี้แหละครับ น้ำปีนี้ก็คงสิบ่ท่วมไปมากกว่านี้ นอกจากพายุสิเข้ามาอีกหนึ่งลูก แต่มาก็ต้องแฮงเติบนะครับ เข้าชัยภูมินะครับ จั่งค่อยสิมีน้ำ น้ำก็จั่งค่อยสิท่วมหลายคือทุกปีนะครับ นี่ใต้เขื่อนนะครับ กับบนเขื่อนน้ำส่ำกันครับ เพิ่นเปิดทุกบานแล้วล่ะ เพิ่นเปิดทุกบานแล้วนะครับ เพิ่นก็รอให้ทราบว่าพายุเบิดแล้วนะครับ น้ำเข้ามาแล้ว เข้าสู่สภาวะแล้ว เพิ่นจั่งค่อยสิลดประตูน้ำลงทีละบาน เพื่อกักเก็บน้ำไว้ถ้าใช้ในฤดูแล้งข้างบน เพื่อเป็นน้ำประปาอุปโภคบริโภค แล้วก็คัดน้ำขึ้นไปให้ที่สูงเขาใช้นำนะครับ น้ำก็คงสิเหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะ หาส่ำนี้ครับ พี่น้องบ่ต้องตกใจนะครับ ก็หากินกันไปตามปกติ น้ำก็คงสิบ่หลายมากกว่านี้ หนองกองแก้วทางใต้ รอท่าม่วง กุลม วังเวิน หรือต่างๆ รอซี่ก็คงสิมีน้ำส่ำนี้แหละครับ ปีนี้ก็คงสิบ่มีหลายกว่านี้เด้อนะครับ นี่ใต้เขื่อนครับ นี่บรรยากาศดี เป็นธรรมชาติดีนะครับ มื้อนี้ก็ส่องสมประสงค์คนโก้มาลงยูทูบให้พี่น้องได้เห็นนะครับ นี่ก็คือเขื่อน นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังออกไปแล้วนะ ก็คุยกับเพิ่นแล้ว น้ำปีนี้ส่ำนี้ครับ ผู้ใดอยากหาปลาก็มาหานะครับ เพิ่นก็ว่าปลา เวลาเอาประตูน้ำลง ปลาอยู่ใต้เขื่อนนี่หลายครับ มีสู่แนว มีสู่พันธุ์ มีตัวบักใหญ่ๆ 12 กิโลก็มีครับนี่นะครับ อยู่ใต้เขื่อนนี่นะครับ หกประตู เพิ่นระบายเบิดเลยครับ ระบายเบิดเลย เปิดประตูระบายน้ำทั้งหกประตู บ่มีน้ำครับปีนี้ ส่ำนี้ล่ะ ถือว่าเข้าหนองทุกหนองแล้วนะครับ หนองกองแก้ว หนองต่างๆ ก็คงสิเข้า หนองใดที่ยังบ่ทันมีน้ำก็ให้เร่งสูบน้ำเด้อครับเด้อ เร่งสูบน้ำเข้าหนองนะครับ ไปติดต่อกับ อบต. ติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เอาน้ำเข้าหนองนะครับ เพราะว่าตอนใดเพิ่นเอาประตูน้ำลง น้ำสิบ่มีเด้อครับ น้ำซีบัดนี้นะครับ สิเข้ามาสู่สภาวะแห้งแล้งคือเก่าล่ะ ถ้าเพิ่นเอาประตูน้ำลงนะครับ อันนี้คือประตูน้ำครับ นี่ ข้างบนนั่นก็เป็นน้ำครับ บ่มีน้ำครับ น้ำนี่ยังบ่ทันได้เต็มความจุนะครับ เพิ่นว่าถ้ามันสิท่วมมาแฮงอีหลีก็น้ำก็ล้นฝั่งพุ้นล่ะ น้ำล้นฝั่งมาเลย เพิ่นจั่งค่อยสิระบายน้ำแบบทั้งวันทั้งคืน เอาประตูน้ำขึ้นให้เต็มเบิดเลยนะครับ เพิ่นสิบ่กักไว้นะครับ นะครับ ประตูน้ำ อันนี้เพิ่นก็ยกขึ้นอีกครับเนี่ย เพิ่นยกประตูขึ้นอีก เนี่ยกำลังยกประตูขึ้นอีก ให้มันสูงไว้เลยครับ เนี่ย 3 โมงกว่าตามกำหนดการเพิ่น เนี่ยเพิ่นกำลังยกประตูน้ำครับ เพิ่นสิยกขึ้นให้เบิดเลยนะครับ แต่ว่าน้ำมันก็ยันกันแล้วล่ะ คือเพิ่นสิเอาผักจกหลวกเอาหยังอยู่หน้าเขื่อนน่ะออกให้เบิดนะครับ มันกำลังยก เสียงวอเปิดนะครับ นี่เพิ่นยกขึ้นแล้วครับ กำลังยกประตูขึ้นนะครับ ยกขึ้นให้สูงเลย เพราะว่าเพิ่นจะยกให้วิดน้ำเลย เพราะว่าเพิ่นสิระบายผักตบชวาอยู่หน้าเขื่อนออกนะครับ น้ำมันยันกันแล้วนะครับ บ่มีหลายมากกว่านี้ครับ ก็คงสิบ่มีดอกน้ำแจ่งปีนี้ ก็คงสิมีน้ำส่ำนี้ล่ะนะครับ จึงแจ้งให้พี่น้องชาวยูทูบทราบนะครับ ให้กดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ เพราะว่ามีหยังรายงานผมก็สิรายงานให้พี่น้องทราบ มันก็สิได้ทราบข่าวทั่วทันกัน บ่ว่าสิเหตุบ้านการเมืองนะครับ ข่าวสารต่างๆ ว่าสิเป็นเรื่องน้ำปากท้องพี่น้องนะครับ ผมก็สิรายงานนะครับ เรื่องหวาน เรื่องยา เรื่องทะเลาะวิวาท เรื่องอุบัติเหตุ ผมก็สิแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับ นี่ครับ เปิดประตูน้ำ เพิ่นสิยกขึ้นให้เบิดเลยครับ เพิ่นสิยกประตูน้ำขึ้นทั้งหกบานให้เบิดเลย เพื่อระบายสิ่งปฏิกูลอยู่หน้าเขื่อนออกนะครับ ครับ ก็คือเขื่อน เพิ่นเร่งยกขึ้นแล้ว นี่ครับ ก็คือรายงานสถานการณ์เขื่อนหนองเต่านะครับ ทางใต้ก็บ่ต้องวิตกกังวล ให้สบายใจได้ครับ ให้พี่น้องสบายใจได้ น้ำคงสิบ่หลาย คงสิบ่มากไปกว่านี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดี น่ามาพักผ่อนนะครับ เพราะว่าปลานี่หลายนะครับ เมื่อใดเวลาฟังข่าว เมื่อใดเพิ่นเอาประตูน้ำลงก็จั่งค่อยพากันมาหาอยู่ใต้เขื่อนนี่ เพียบครับ เพราะว่าปลานี่เพียบเลยนะครับ จึงแจ้งข่าวแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวยูทูบนะครับ ให้ทราบทั่วถึงกัน คลิปนี้ก็คงสิรายงานสถานการณ์ให้พี่น้องทราบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ชาวยูทูบทุกคนกดติดตามให้ผมแหน่เด้อ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปหาข่าวให้พี่น้อง แจ้งข่าวและประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบทั่วถึงกัน ก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องเอฟซีต่างๆ ครับ